น้องคิดว่าอัญมณีของน้องถูกซ่อนอยู่ในภูเขาไฟงั้นเหรอ
จะต้องรวบรวมให้ครบทั้งเก้าดวง ถึงจะกลับมามีสมดุลอีกครั้ง ขอให้อย่ามีใครไปชิงมันมาก่อน
ทำไมล่ะ
หากคนคนนั้นฆ่าพวกเราและชิงอัญมณีไปได้ เขาจะได้พวกเราไปครอง
ผมว่าปีศาจนั่นจะยังไม่รู้วิธีนะ
และนพเก้าจะสูญเสียพวกเราตลอดกาล
ฮะ
และขอให้ไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง ต้องตาย
ไหนว่าไม่ใช่คนรักกันไง
เออ ไม่ใช่จ้ะ
นี่พระธิดาระงับเนตร นางเป็นพระธิดาจากเมืองโกไส
นี่ เจ้าเป็นพี่น้องกับชื่อนรมงั้นเหรอ
ข้าว่าจะไปส่งนางที่เมืองอยู่อะ
ฮะ ไม่ไป เราก็บอกเจ้าไปแล้วไงว่าเราไม่กลับ
เราศรีวิชัย
เสด็จพี่ศรีวิชัย มีพระโอรสจริงๆเหรอเพคะ เหตุใดจึงปฏิเสธท่านพี่ชื่นอารมณ์เหรอเพคะ
อืม เราเป็นคนเจอเจ้านะ จับแขนข้านี่
งั้นเดี๋ยวเราตามไปที่เมืองโกไสนะ
อ้าว จะไปไหนกันนะไหนว่าจะไปตามล่าปีศาจด้วยกัน
เราต้องไปตามหาอัญมณีของมณีฉายให้เจอก่อน
เจ๋งชะมัด อยากมีบ้างจัง อ้าวพระธิดาจะไปไหนอะ
ก็หนีเจ้านั่นแหละ
เอ้ย ดื้อนะ
ไปแล้ว